สวัสดีครับ มาพบกับโรเบิร์ตสายเตือนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาดูนะครับ วันนี้ เครน80 ตันนะครับ ใช้แมคโคร2คันนะครับ ลากขึ้นครับ วันนี้ ไม่มีแรงนะครับเทรลเลอร์หกเพลานะครับ ขุดหลุมเลยครับ ใช้วิธีการลากขึ้นนะครับ เรามาดูกันครับ วันนี้ก็จะเป็นรถเจอาทับทิมสยามนะครับหกเพลา นี่รถเครนสตาร์ทได้ตั้งขาได้นะครับ แต่รถวิ่งไม่ได้นะครับนี้ก็ใช้ Cat นะครับ ใช้ Cat 2ตัวนะครับ ดันขึ้นครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะขึ้นได้ไหมครับ ครับมาดูนะครับโอ้โหล้อลอยเลยนะครับ อันนี้อลังการมากนะครับ น่ากลัวนะครับคันนี้ เราใช้ แคทนะครับ2คันดึงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เรามาดูนะครับ รถกระดกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ก็ กระดกนะครับ ตอนนี้กระดกครับ ตอนนี้ จะขึ้นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ตัวโตมากนะครับแคท น้ำหนักเยอะนะครับ น้ำหนักกดหลังนะครับ ทำให้ตัวแม่ลอยครับ อันนี้หกเพลาก็จะเป็นบริษัททับทิมสยามนะครับ เราก็จะใช้แคทนะครับ2คันครับ เรามาลุ้นกันครับว่า มาด้านหน้าแล้วรถมันจะ ลงไหมครับ น้ำหนัก สแกนเนีย โอ้โหตอนนี้ยางน่าเป็นห่วงนะครับ เป็นไงบ้างครับเสียวไหม <laughs> ร้อนนะครับคันนี้ร้อนโอ้โหยางแบนเลยครับหกเพลาดูนะครับ คันนี้ใหญ่โตนะครับมันเป็นรถประมูลนะครับคันนี้เป็นรถประมูลนะครับเราจะเอาเข้าสู่ สมุทรสาครนะครับ โอเคครับ